ก็ วันนี้ก็อยู่กับเอสลอนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Fate เกลือออเดอร์ใช่ วันนี้เราจะมาเปิดกาชากันนะ มาเปิดกาชาของ โจนออฟอาร์คกันนะ โจนชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำนะครับบอกเลยว่า จริงๆก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ นะ แต่ว่าคือมันให้แล้วอ่ะ มัน มาอยู่หน้าตู้แล้วเราก็จะรออะไรอ่ะ เออเนาะบอกเลยว่าการเปิดกาชาครั้งนี้นะครับ จะจัดเต็มนะ จัดเต็มที่ว่าคือทุกสิ่งทุกอย่าง everything jingle bell ที่ผมมีทั้งหมดเนี่ย จะเอาออกไปให้หมด นี่ สิ่งที่อยากได้อยู่นี่ นี่ นี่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 อยากได้มาก อยากได้ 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 นะ drop rate ก็ เฮียก็รู้ๆกันอยู่เนาะ Fate อ่ะเออโคตรอยากได้อ่ะบอกเลย นะฮะ เออ แล้วก็นู่นก็เป็นพวกตัวสำรองแต่ก็เดินนี่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือการเปิดอันนี้ เพื่อเลิกงามยามดี ทำไมมันนานจังวะ ฮัลโหล ฮัลโหล ทำไมมันนานจังอะ เกมกระจอกเหรอ <laughs> เอาเกมกระจอกเหรอเอาเกมกระจอกเหรอเกมไม่ดีอ่ะ
คุย
A few moments later.
แล้วเซิร์ฟเป็นอะไรอ่ะเซิร์ฟเป็นอะไรอ่ะ <laughs> เกมเป็นอะไรอ่ะไอ้เหี้ยเกมกระจอกเหรอ เกมจอกเหรอ อ่ะ กูไปเล่นอูมาเปรี้ยวดีไหมเนี่ย กูไปเล่นอูมาดีไหมเนี่ย ฮะ ไปเลี้ยงม้าดีไหมเนี่ยไอชิบหายทำไมเกมมึงกระจอกจังวะ Fate ฮัลโหล บอกกูที
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。
มาไอ้เหี้ย เน็ตคุยโอเค มาจะมาสุ่มละสุ่มกัญชาเอ้ยกาชา ของ Joan of Arc กันนะในภาษาอังกฤษหรือ ถ้าออกเสียงสำเนียงฝรั่งเศสจะเป็นชานดาร์ก นะโอเคมาสุ่มกันก่อนเลย10อันนี้เพื่อ ชัยชนะ อันลูกโลดของกูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะช่างแม่งไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรดีเลย ได้แค่นี้ก็แค่นี้วะไปลุยโดยผมจะใช้ตั๋วก่อนใช้ตั๋วนี่มีตั๋วตั้ง11อันนี่ยังเยอะอ่ะ นี่ดู จะใช้กูจะกดทำไมเนี่ย เพอเจอร์ไอ้ลุย เอาละใบที่หนึ่งมาแล้วจ้าไม่ ไงได้4ครับท่านผู้ชม สัตว์ มาอันที่สอง สี่กระจอกกระจอก ลุย ได้อะไรได้อะไร ได้อะไรอ่ะได้อะไรอุ้ย Servant ด้วยอะแก โอ้โห3 ดาวไอ้เหี้ยช็อตไม่ช็อต โอเค ไป อีกนิดนึง จะสุ่มให้หมดอะบอกเลยกูจะสุ่มให้หมดอะ กูสุ่มให้หมดอะบอกเลยไอ้สัส อะไรเอ่ย Servant อีกแล้ว Servant 3 ดาวไอ้เหี้ย ชื่ออะไรวะ อะไรวะ ไม่รู้ไอ้เหี้ยไม่ได้ตาม Fate ขนาดนั้น กูอยู่แต่ด้อมเรือจีนเนี่ยเรืออโซเลนะอโซเลนะเออ
私は
ไม่ฟังไม่ฟังครับไม่ฟังไม่ฟัง3 ดาวไม่ฟังครับไม่ฟัง เป็นได้แค่ Servant 3 ดาวก็ไม่ต้องพูด ไหนดูดีอันต่อไปคืออะไรย่า Servant อีกแล้วไอ้เหี้ย กูได้บ่อยจังวะเฮ้ย Servant 3 ตัวติดแล้วนะถ้าแม่ง3 ดาว3 ตัวติดไอ้เหี้ยกูอยากตาย <laughs> กูอยากตาย นี่คืออะไรอ่ะ มาดูกันกัน Servant อีกไอ้สัตว์ Servant โอ้แต่จะก็จะเบื่อแล้วกูเห็น Lancer จะเบื่อแล้วไอ้เหี้ย Lancer 3 ดาวเลยสัตว์โอ้หมาเจ้าหมาดำ เจ้าหมา <laughs> ไม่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  ทำไมกูต้องได้มึงไม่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 เดี๋ยวกูจะเอามึงไปเผาทิ้งอะไรไอ้เหี้ย ไม่ไม่ไม่ฟัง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  ไม่ฟังไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด ไม่มีสิทธิ์พูดมึงไม่มีสิทธิ์ที่จะพูด กูไม่ฟังกูไม่ฟัง เหนื่อยเนี่ยมาพากทับที่หลังเนี่ยโอ้3 ดาว สัตว์ อยากตาย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรวะ ดาริอุสที่3เหรอใครวะ ดาริอุส ตัวเหี้ยเนี่ยใครวะมึงเป็นใครเนี่ย มึงใครวะ ไม่รู้ช่างแม่ง โอเค น้อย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 ดูดิเราจะได้อะไรดีครับท่านผู้ชม หนีละไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่พูดไม่เอา คำมีสี อะไรอ่ะ Servant Assassin 3 ดาวไอสัตว์3 ดาวกูเบื่อ3 ดาวแล้วเนี่ย นี่อะไรนี่อะไร นี่อะไรฮะ เชีย Servant ขอเหอะกูขอเหอะไอสัตว์ช็อตช็อตช็อตหวย อะไรเดี๋ยไม่ ไม่เอานะไม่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 ฟังไม่ฟังไม่ฟัง
すべて私。
everything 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 อะไรของมึงไม่เอาไม่พูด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  กดส้นตีนชิบหายเลยมา สองตัว สองอันดูสิ จะได้อะไร ชื่อจะเฮ้ย Servant เย้ย Servant ช็อต Assassin อีกแล้ว กูเบื่อ Assassin เลยแหละกูเห็น Assassin มามากพอแล้วบนโลกใบนี้ อะไรอีกเนี่ย นี่อะไรนี่อะไร ซีโว้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อู้เครื่องประดับ หอมดีนะ ว่าไหม <laughs> อะไรอ่ะ ช่างแม่งช่างแม่ง อ่ะสุดท้ายละ ดูดิจะเป็นอะไร Servant ว้าว ทำไมเสียงกูกวนตีนจังวะไอ้เหี้ย เว้ย <laughs> ทำไมเสียงกูกวนตีนจังวะสัตว์ เฮ้ยไม่ได้เลยเฮ้ยกูเฮ้ยกูเฮ้ยมากเลยกูไม่ได้เลยเหี้ย11ตัวตัว11ใบกูไม่ได้อะไรเลยไม่เป็นไรเรามีเพชรทั้งหมด96เนาะไปเปิดกัน10โลแรกพร้อมลุย เอาล่ะจะมาดูกันว่าได้เหี้ยอะไรกันบ้างนะฮะ ลุ้นกันเลย โอ้ โอ้ แลนเซอร์ เฮ้ย สัตว์ อีโอ้ยน่าเบื่อน่าเบื่อไม่อยากได้ CE แล้วครับไม่อยากได้ CE 3ดาวแล้วอ่ะ อยากได้5ดาวอยากได้5ดาว5ดาวก็ยังดีว่าไอ้เหี้ย โอ้ she's big hey that's very good ทีไอ้เหี้ยกูก็ไม่ได้บอกว่ากูอยากได้อันนี้นะไอ้สัตว์ <laughs> แม่งให้กู2อันเลยชิบหาย มาครับ Servant Servant อะไรอ่ะ เซเบอร์กูเห็นเซเบอร์มามากพออะไรไอ้เหี้ย <laughs> ได้พี่อ้วนซีซ่ามาไอ้สัตว์ คนอ้วนแห่งโลไม่เหี้ย ทั้งที่ตัวจริงแม่งก็ไม่ได้อ้วนเหี้ยอะไรเลย Servant อะไรอะอะไรอะ แคตเตอร์ ไม่ทองไอสัตว์ กูเห็นหน้ามันจะเบื่อไงเราอยู่ในสังคม <laughs> ตัวตลกเราอยู่ในสังคม เหี้ย ทำไมมันเกลือจังวะ มันเกลือ เกลือมาก เกลือสุดๆมา คือซีครับ มีแล้ว กูมีแล้วไอ้เหี้ย คือได้อะไร ยังไม่หิวยังไม่หิว ไม่อยากได้ข้าวกล่อง คือ อะไรซีโอ้ยได้แต่ซีโว้ย โก กูขอเซอร์แวนได้ไหม แม่งก็จัดให้กูเลยสัตว์ แม่งก็จัดให้กูเลย ชื่อโอ้ดาริอุส11ยังวะ โอ้ กูอยากตายเฮีย
せい。
ไม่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 เฮียอ้วนไม่มีสิทธิ์พูดไม่มีสิทธิ์พูดคุย10 โลแรกไม่ได้เฮียอะไรเลยได้แต่ CE อยากตายกูอยาก ต่ออีก10 โลมา อีคุโซ สัตว์ ไม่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 เด็กเป็ดกูไม่ฟังกูไม่ฟังมึงกูไม่ฟังมึงไม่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 
やあ。
ไม่ไม่ไม่กูจะไม่ฟังใครทั้งนั้นกูจะไม่ฟังใครทั้งนั้นไอ้เหี้ยไม่มึงด้วยมึงด้วยมึงด้วย
セーバーチルドレン。
ไม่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 กูไม่ฟังมึง ไม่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 ฟังไม่ฟังเป็นได้แค่สามดาวถึงเป็นผู้หญิงแต่เป็นได้แค่สามดาวก็ไม่ฟังครับไม่ฟังไม่ฟัง
物好きな人ですね。生贄がお望みでしたら、どうぞ自由に扱ってください。
ไม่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  เฮ้ย เล่นตัวเล่นตัวแม่งเอ้ยไม่ได้เหี้ยอะไรเลยเว้ยอยากตาย ละ เดินทางมาถึง10 โลสุดท้ายแล้ว บอกว่า10 โลนี้ จะมีอะไรดีๆนะ มา พร้อมยังท่านผู้ชม มา กด search แล้วกันไม่ใช่ <laughs> S ตัว S ตัว S ไม่ใช่ search ไม่เอาไม่เอาเราจะไม่อามู <laughs> ลุย อะไร เซอร์แวน เซอร์แวน เฮ้ยเฮ้ยสีทองเฮ้ยสีทองสีทองสีทองมึงเฮ้ยออก โอ้ตะกล้วยโอ้ โอ้เหี้ยกูกดเปิดเสียงเข้าไปเนี่ย โอ้ ไอ้เหี้ยอย่างไรก็ออกวะ ไอ้เหี้ยสี่ดาวก็ออกเหรอวะไอ้สัส ไอ้เหี้ยสี่ห้าดาวโอ โอเค โอเคโอเคโอเค ยังอยู่ใน rate ที่พอรับได้ เฮ้ย ไอ้เหี้ย นี่อะไรเนี่ย ไม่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 เอาไม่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 ไม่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  ไม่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 กูไม่ฟังมึงไม่ฟังมึงไม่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 
サーバント、アサシン、不運は答
ฟูบาโคซาโลอะไรเรื่องมึงไม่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 
この。
ไม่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  นี่สิค่อยน่าฟังอ่ะนี่สิ
祭り、そう、
เออ
霊気。我は祭りをた、我は
เออ
祭りをも。
นี่น่าฟังไง โอ้ได้ไปแค่นี้เหี้ยเสิร์ฟสิ่งที่กูทำไปกูทำเพื่อใคร สัตว์ไม่เป็นไรเรายังมีเหลืออีก6 อัน กูเชื่อว่า2โลนี้จะต้องเป็นอะไรที่ดีแน่นอน และเชื่อว่าตัวเคจะเป็น ตัวนำโชคเหรอไป ดูสิจะได้อะไร เซอร์แวนว่ะเอาว่ะมีโอกาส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  คุย โอเค อันสุดท้ายละอันสุดท้ายละ ไม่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 พวกมึงคุยอะไรกันไม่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 คุยไม่ไม่ไม่พูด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  ชื่อ สี่คุย วัดที่อะไรเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้เกลือแดกครับท่านผู้ชม เฮ้ย ก็ การสุ่มกาชาวันนี้ก็เกลือแดกกันไปนะฮะเกลือแดกกันไปได้ตัวอีเวนต์มาตัวเดียวนะซึ่งบอกเลยว่า กูอยากตายมาก <laughs> กูอยากตายแต่เอาตรงๆเลยเว้ยมันก็ไม่ใช่เป้าหมายหลักเราเว้ยเป้าหมายหลักเราจริงๆคือนี่ นี่ตัวดำชุดว่ายน้ำนี่ แบบโอ้แบบเต้นๆ <laughs> อยากได้มากอยากได้มากก็อันนั้นก็เป็นเป้าหมายรองนะได้ก็ดีไม่ได้ก็ดี นะมา ไม่เปิดเสียงเกมด้วยเฮียกูไม่เปิดเสียงเกมด้วยแซ่ งอน เว้ย ไม่ให้ หงุดหงิด โอ้โห สัตว์พวกมึง เฮ้ย หงุดหงิด
まだまだ暗い。
หงุดหงิดชิบหาย
そろそろクエストに戻る？
ป่วย จบกันไปแล้วสำหรับการเปิดกล่องเกลือ กล่องโง่ๆนะ ไม่ไหวจริงๆเฮียนะฮะก็ เหนื่อย ท้อว่ะ กูท้อเลยเฮียกูท้อเลย อยากตายฮะ ไม่เป็นไรมันคือเซิร์ฟ NA อย่าไปซีไม่ต้องซีเรียสเรายังมีเกมเรายังเลี้ยงม้ากันได้อยู่นี่เออจริงไหม ดูหน้าดาวินชีนี่สิดูสิ พวกเธอน่าจะมีความสุขมากเลยนะ แต่กูไม่ <laughs> ไปละครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ เป็นห่วงทุกคนนะในช่วงโควิดนะดูแลตัวเองกันดีๆอย่าติดเชื้ออย่าติดเชื้อดีที่สุดครับผมนะฮะอย่าไม่ได้อย่าออกจากบ้านเลยดีกว่านะ ถ้าไม่จำเป็นนะ เป็นห่วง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 ทุกคนนะฮะเจอกันใหม่ครับผมบาย คุย